ถ้าไปคอนเสิร์ตอื่นผมก็จะอยู่ในห้อง
เริ่มเลย
คอนเสิร์ตสนุกมากครับมีความสุขอ๋อ
ยังยังยังเขายังไม่ถาม
เราไม่ต้องใช้เสียงเยอะก็ได้ อ่ะเป็นไงบ้างคะโหยมาถึงเร็วเหมือนกันนะพอแบบ
รู้สึกว่าแบบวูบเดียวก็เป็นวันจริงแล้วครับพี่ผล
จริงยังคิดถึงวันที่เราแบบนั่งนั่งประชุมแล้วเลือกเพลงกันอยู่เลยครับเพราะว่าค่อนข้างจะเลือกเพลงไวมากพอสมควร
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่มันไม่ได้ยาวนานมากมันก็เลยทำให้แบบการซ้อมมันค่อนข้างติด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 กันแล้วก็มีบางวันที่เราป่วยกันไปเองด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเฮ้ยมันดูผ่านไปเร็วเหมือนกันมาอีกทีนึงก็อุ๊ยวันจริงแล้วครับ
ตอนนี้
อืม
ใช่
มีความพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ถ้าถ้าความพร้อมในเรื่องโชว์ผมว่าโอเคอยู่นะ
จริงๆเราก็เราเราก็มีความพร้อมของเราเรามีความรู้สึกว่าเราพร้อมพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าพอมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทุ่มเทให้มันมากๆเนี่ยเราจะรู้สึกมันไม่พร้อมเต็มที่สักทีอะเราจะอยากแบบเออเติมตรงนี้หน่อยเติมตรงนั้นหน่อยอะไรเงี้ยครับเก็บไปเรื่อยๆมากกว่า
ไม่พร้อมสักที อืม แล้วก็ ที่ผ่านมาแบบไม่เคยไปใส่ใจว่าแบบเราอาจเราอยากซ้อมเยอะๆเราเน้นความพร้อมเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับจนแบบเฮ้ยความจริงเรื่องสุขภาพมันก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะมันก็อาจจะแบบว่าทำให้การซ้อมของเรา drop ลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
โดยเฉพาะในคอนเสิร์ตนี้ที่คริสกับสิงห์เนี่ยลงไปลงไปดูใน detail ของของโชว์ในแต่ละโชว์เพลงแต่ละเพลงทั้งหมดเองด้วยเลยเนี่ยครับ
ทั้งหมดเลย อืม
ทำไม
ที่
อ่ะ
อ่ะที่ที่บอกว่าเมื่อกี้แบบว่าเรื่องสุขภาพอะไรกันตอนนี้คือสุขภาพพร้อมแค่ไหนอะคะทั้งสองคน
ผมของผมน่าจะประมาณแปดสิบ
อืม
แปดสิบห้าไม่เกินนี้ครับใช่ครับ
ถ้าไม่ติดว่าเสียงขึ้นจมูก <laughs> ก็แอบขึ้นจมูกนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าคิดว่าพอหน้างานพออะดรีนาลีนมันหลั่งแล้วแล้วทุกอย่างมันจะ flow มากขึ้นใช่
ความจอยความจอยมันทำให้เรา flow ขึ้นครับผม
งั้นขอย้อนกลับไปถึงชื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกทีหนึ่ง Peraya Party Begin Again
ครับ
นะฮะธีมมันประมาณยังไงฮะ
คือจริงๆแล้ว Peraya Party เนี่ยเคยถูกจัดขึ้นมาแล้วใช่ไหมพี่สิงห์ใช่ครับ
เคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วครับเป็น Peraya Party เป็นอ่าอ่าเป็นคล้ายๆ fan meet คอนเสิร์ต
ใช่ซึ่งซึ่ง
กึ่ง fan meet กึ่งคอนเสิร์ตสมัยก่อน
ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเหมือนคอนเสิร์ตสุดท้ายของพวกเราทั้งสองคนครับแต่ว่ามีความโชคดีเกิดขึ้นคือเรากลับมาเจอกันอีกพอกลับมาเจอกันอีกเนี่ยก็เป็นเหมือนการเปิดบ้านต้อนรับทุกๆคนกลับมาเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น Peraya Party ครั้งนี้ก็จะเป็นเหมือนการเปิดบ้านให้ทุกๆคนมาจอยในบ้านของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งในบ้านก็จะถูกแบ่งออกเป็นห้องๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่าห้องไหนจะเป็นห้องอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
เป็น Begin Again
บรร มีบรรยากาศในบ้านมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมๆไหมฮะที่เราเคยเห็นกันสำหรับคริสสิง
ใช่ ที่ผมว่า
ความเป็นคริสสิงห์น่าจะ น่าจะเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือ
คือความเป็นคริสสิงที่มันผ่านมาคนอาจจะยังเห็นไม่ชัดด้วยนะ
อ่า
ใช่ครับพอมาเป็นคอนเสิร์ตครั้งนี้รู้สึกว่าความเป็นคริสสิงจะออกมาชัดมากในรูปแบบของโชว์เลยพอดูตั้งแต่โชว์แรกจนโชว์สุดท้ายทุกคนก็จะรู้สึกแล้วอ๋อจริงๆแล้วคริสสิงเขาเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยครับ ใช่
ก็คือจะใส่ความเป็นตัวเองลงไปในโชว์เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากครั้งนี้
ตอนตอน Begin Again เอ้ยตอนปะ Peraya Party เมื่อโอ้โหกี่ปีที่แล้วอะ
โอ้โหกี่ปีที่แล้ว
กี่ปีนานมากเลยอ่ะกี่ปีวะ
สามอะครับสามสามไหมนะ
อุ้ยน่าจะ
สามหรอ
น่าสามสามมัน
พีเรียปาร์ตี้
แอล แอล
Peraya Party
สี่ไหม
สี่หรือห้า
สามกว่า
เออ
ครับนี่มีมีภรรยาอยู่ตรงนี้เราถามเขาได้เลยฮะ
อ่ามีภรรยาอยู่
คนคนขึ้นเองยังไม่ค่อยจำเลย
ก็คือประมาณเกือบสี่ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ความแตกต่างมันคือแบบความรู้สึกนะในแต่ความแตกต่างในเรื่องของความรู้สึกมันแตกต่างกันแค่ไหนอะจาก
ที่อ่ะ
ต่างเพราะว่าอ่าเราสามารถพูดได้ไหมว่า
สี่ปีที่แล้วอะ
Peraya Party ในในสมัยนั้นที่เราจัดอะเรายังค่อนข้างอ่อนประสบการณ์มากพอสมควรบนเวทีนะครับ
ตอนตอนนั้นเหมือนเราแค่เลือกเพลงเองมั้งเนาะเลือกเพลงแล้วเราก็ให้ทีมงานทำทุกๆอย่างให้หมดเลยครับ
ใช่ ใช่ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ดนตรีจากวงดนตรีจริงๆเลยด้วยซ้ำเป็น
ใช่ อ่าใช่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 
backing track ครับก็คือเขาไปทำดนตรีมาแล้วเป็น backing track
อืม
เราไม่มีลูกเล่นในการโชว์ต่างๆเกี่ยวกับเพลงอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่วันนี้จะเล่นสดดนตรีสด
ใช้วงดนตรีสดครับผม แล้วก็มีอะไรให้ดูอีกเยอะครับ
แปลว่า
แอบแอบ spoil ได้ไหมว่าครั้งนี้คือนอกจากพวกเราเนี่ยมีนักดนตรีมากกว่า
ในคอนเสิร์ตนี้
ยี่สิบ ชีวิตเลยครับที่ถูกส่งมาจากหลายทิศทางมาช่วยเรามากๆครับทั้งบ้านช่องวันทั้งโอ้หลายบ้านเลยครับมาช่วยกันเยอะมากใช่ครับครั้งนี้พิเศษมากจริงๆครับ
งั้นแสดงว่าในส่วนของ production มันก็ต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ยิ่งใหญ่กว่ากว่า
ถ้า
Peraya Party ครั้งที่ผ่านมาอืม
ใช่ยิ่งใหญ่กว่ายิ่งกว่ายิ่งใหญ่กว่าในแง่ของภาพกว้างๆของเพลงของ detail งานที่เราลงไปดูในรายละเอียดครับ
อืม
เมื่อกี้ที่เพิ่งกี้ที่พูดกันเรื่องของลูกเล่นเราคิดว่าตอนนี้เราแพรวพราวแค่ไหนถ้าเทียบจากวันนั้นนะ
รายละเอียด
ถ้าเทียบจากวันนั้นผมว่าผมแพรวๆกว่าเดิมเยอะ
เยอะ
ขอสักขอสักหนึ่งเธอต้องโชว์แล้วแหละเธอต้องโชว์
ขอสักหนึ่งคืออะไรครับ ขอขอสักหนึ่งนี่คือคือขอขอขอแบบไหนครับ
ขอความแพรวพราวอ่ะ
ขอความแพรวๆปกติผมก็แพรวๆอยู่แล้วครับทุกคนแค่ตามจับผมไม่ทันก็เท่านั้นเอง
อ่า
อ่าคือจริงๆอ่ะเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วผมว่าพี่ฝนก็รู้
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
แต่แค่แบบว่าตอนนั้นอาจจะด้วยอายุด้วยใช่ไหมเรายังไม่กล้า
ใช่ว่าผมผมยังรู้สึกว่า
เท่าไหร่
ไม่ได้ไม่กล้าก็กล้าแหละแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเออก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวนิดนึง
สงบเสงี่ยมเจียมตัวครั้งนี้คือเรียกว่าปลดแอกไหม
อ่า
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นผมก็ยังแบบเออเป็นคนเดิม
ไปตัดสินกันบนเวทีนะฮะ
มันจะข้ามกรอบความเป็นสิงโตไปไหมล่ะครั้งเนี้ย
ไม่ <laughs> ความเป็นสิงโตก็ยังเป็นสิงโตเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือเราค่อนข้างจะใส่ความเป็นคริสแล้วก็สิงโตลงไปในในในโชว์ Peraya Party Begin Again ในครั้งนี้มากๆเลยเพราะว่าเราลงไปดู
อืม
detail แม้กระทั่งเลือกเพลงแล้วก็เอาเพลงที่เราชอบทั้งสองคนอะมาหยอดไว้ตรงกลาง
ครับ คือเก้าเก้าอี้ที่วางฮะพี่สิงห์เป็นคนจัดเองนะฮะ
โอ้ย
โอ้โห
อันเนี้ยเวอร์
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย
อลังการ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนี่ยปริ้นกันมานะฮะอันนี้ปริ้นกันมาใช่ครับ
แล้วไฟที่ที่อยู่บนเวทีคือคิดขึ้นไปปีนเองนะ
ไปซื้อแล้วต่อไฟสายไฟเองเลย
เออ
เราไม่มีทีมงานช่วยเลยเหรอ
อ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายรูปในคอนเสิร์ตเองด้วย
เอาเหรอโอเค
อืมใช่
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงความแพรวพราวของพี่สิงห์แล้วความแพรวพราวของคุณพีล่ะคะ
เออผมว่าความแพรวๆผมอาจจะไม่ได้เพิ่มลดอะไรเพราะว่าก็เป็นตัวเองแบบที่เห็นอย่างเงี้ยเนี่ยแหละครับแต่ว่าเหมือนเรามีโอกาสได้ไปเจอรุ่นพี่หลายๆคนทั้งนักดนตรีเก่งๆหรืออะไรเงี้ยมากขึ้นเราเลยเหมือนกับว่าขอใช้ความรู้ที่ได้จากพวกเขาอะครับมาทำดนตรีในครั้งนี้
อืม
มาทำโชว์ในครั้งนี้ให้มันดูมีสเกลใหญ่ขึ้นมากกว่าครับ
แปลว่าจริงๆแล้วคือเราจะดูใน part ของดนตรี
เป็นหลักเลยครับใช่ครับคือพี่สิงห์เขาจะดูแบบพวกมวลอารมณ์ต่างๆหรือว่าส่วนใหญ่การเลือกเลือกชื่อเพลงเนี่ยพี่สิงห์เป็นคนเลือกมากกว่าคิดด้วยซ้ำครับแต่ว่าพอพี่สิงห์เลือกเพลงมาให้แล้วปุ๊บเนี่ยคิดต้องเอาเพลงนั้นนะไปทำงานต่อว่าเราจะใส่ดนตรีแบบไหนเราจะเปลี่ยนเราจะ
อืม อืม
rearrange ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะแบ่ง part กันแบบนี้
ตีกันไหมคะตีกันไหม
รอบนี้เหรอ
อืมรอบนี้ ตีทางความคิดบ้างอย่างเพลงก็มีช่วงหนึ่งที่เราโยนเพลงลงไปช่วงแรกที่ประชุมเพลงอ่ะเราจะโยนเพลงทั้งหมดที่เรารู้แล้วเรารู้สึกว่าอยากใช้ลงมาเป็นกองกลางแล้วก็จะมานั่งแบ่งกันว่าควรจะเอาเพลงไหนเข้าเข้าเข้า list เพลงช้าหมดเลยเพลงเร็วหมดเลยอะไรเงี้ยครับผม
อืม มันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ได้ถึงขั้นตีกันแต่ผมว่า พออีกคนนึงเสนอความคิดเห็นนะครับอีกคนจะเป็นเหมือนมุมสะท้อนของคนดูให้ให้ได้
อืม
ใช
มากที่สุดเพื่อที่จะแบบว่าจะอุดทุกรอยรั่วให้ได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
่
ไม่เพราะว่าคุณสองคนเป็นพวก
ครับ
perfect ทั้งคู่ไหมเวลาที่แบบว่า
ผมว่าถ้าเป็น
มีความลดละไม่ได้ทั้งคู่
เออ
พอแบบเชื่ออะไรไปแล้วแบบคิดว่าเอ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นสิเห็นภาพไปแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันเลยต้องให้เป็นมุมสะท้อนเยอะๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นดูจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่าอ่า ตอนนี้ก็คือ มั่นใจมาก
อืม
มาอีกแล้วคนเหล่านี้มาอีกแล้วอย่าทำมีมเชียวนะ
ระดับหนึ่งเหมือนกัน
อย่าทำมีมมั่นใจมั่นใจครับครั้งนี้มั่นใจครั้งนี้
<laughs> ก็มั่นใจในระดับหนึ่งเลยจริงๆ
ไม่คือที่
มั่นใจ
จริงๆอย่างน้อยก็เป็นเป็นโชว์ของพวกเราเองเราก็มั่นใจอยู่แหละ
ถาม อ่า
ใช่ใช่ใช่มั่นใจมั่นใจครับ
ไม่คือมั่นใจหมายถึงว่ามั่นใจว่าแฟนๆอ่ะที่เขามาดูวันเนี้ยดูผ่านสดเองหรือดูผ่าน live streaming มันก็
ผมมั่นใจว่าคุณจะประทับใจอะ
ใช่
อืม
สนุกไหมไม่รู้แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ผมมั่นใจว่าประทับใจแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็ผมมั่นใจให้ด้วยอีกอย่างหนึ่งเลยคือในคอนเสิร์ตครั้งนี้ทุกคนจะได้ฟังเพลงเพราะเพราะเลย
แสดงว่า line up เพลงไม่ธรรมดาที่เราเลือกกันมา
ไม่ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ รอบนี้ขอเป็นแบบลองเป็นเป็น
เวอร์
voice ดูบ้าง
ผมบอกเลยว่าเวอร์มาก
เวอร์มาก
ข้างหลัง
เวอร์
เวอร์มาก
บอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
มาก ค่อนข้างจะเวอร์มากครับ list เพลง
คือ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 
อ่าได้ได้ได้
คือคือ
ไม่เพราะว่ามีมีแบบแบบพี่ๆน้องๆหลายคนบอกว่าคุณพวกคุณอ่ะคือเป็นพวกแบบสายดราม่าเวลาโชว์อะไร
ครับ มาช่วยเยอะนะ
อ่า
อย่างเงี้ยเออ ยังจะมีไหม
ชอบชอบชอบฟังเพลงอกหัก
อ่า
ชอบฟังเพลงเศร้าทั้งที่เราไม่ได้เป็นอะไรเลยเราก็เลยต้องพยายามหาเรื่องราวหาอะไรมาใส่เข้ามา
<laughs>
make ขึ้นมาเพื่อที่เพลงนั้นมันจะได้แบบไม่ได้แค่ร้องเฉยๆให้คนดูเขาอินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างโชว์
อีกอย่าง เอาเอาเลย
อย่างโชว์มันจะแบ่งเป็นกี่ part
โอ้เยอะอยู่นะ
อืม
สี่หรือห้านะที่เราแบ่งไว้ห้า
ห้า
part ที่เราแบ่งไว้ครับ
โชว์ทั้งหมดมีห้าก้อนครับซึ่งในทุกๆก้อนก็จะมีเอกลักษณ์ของมันเลยใช่ครับ
มี punchline ของแต่ละก้อน
ใช่ครับ อะไรนะฮะ
เดี๋ยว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 อันนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หายให้เดี๋ยวก่อนรออันนี้ก่อน
อุ้ยอุ้ย
ใน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ย
อุ้ยจะขยี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
อันเนี้ย
ขยี้ part เต้นด้วยเหรอ
อันเนี้ย
bullet นี้โดนขยี้
อ่ะ อ่ะ
<laughs> รู้เลย
หลายคนเขาถามกันมาเยอะมากว่า Hit Me Up จะมีไหม
หุย
อุ้ย อุ้ย
เออผมขอให้เขาเป็นคนตอบนะครับ
อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวประเด็นคือย้อนกลับไปก่อนใครเป็นคนบอกว่าผมจะเต้น Hit Me Up เหรอครับ
เอาจริงคือผมมาไปจั่วหัวให้เองแหละ
เออเขาเป็นคนจั่วหัวเขาเป็นคนจั่วหัว
แต่ว่าผมเห็นใจเขาใจเขาได้ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีหรือไม่
โอ้โห
ไหนพี่สิงห์ดูซิว่ามันพอไหมอ่ะไอ้ฟิตเนสอ่ะฟิตเนสอ่ะ
อะไรพร้อมครับ ผมไม่ได้ฟิตเลยเพราะว่าครูครูบอกว่าถ้าฟิตเนสช่วงที่เราต้องใช้เสียงอ่ะมันอาจจะทำให้ลม
อ่าอ่า
การควบการควบคุมเสียงมันเปลี่ยน
ในการ ควบคุมเสียงมันเปลี่ยน
แต่
อ๋อ
ช่วงนี้ก็เลย
ว่าเขาวิ่งทุกเช้าเขาวิ่งทุกเช้าเขาวิ่งทุกเช้า
ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ฟิตเนสครับวิ่งอย่างเดียว
อ่าแต่ว่าเห็นว่าคุณก็พร้อมนะ
อืม
ผอมหรือพร้อมนะครับ
พร้อมพร้อม
อ๋อโอเค
ใช่ไหมคุณพีเขาพร้อมไหม
ผมว่าเขาพร้อมแล้วผมว่าจากจากจากตอนที่เจอกันตอนถ่าย
เออ
X Morning อะฮะ
เออ
จนตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขากระชับขึ้นเยอะ
อ่า
อ่า
พี่มีอาตาล่า
อะไรนะครับอุ้ยจริงๆแค่เห็นด้วยเนื้อตา
อ่า
เนื้อตา ผมก็รู้สึกว่าเขากระชับขึ้นแล้ว นี่ยังไม่ได้สัมผัสเลยนะ
ให้ให้มันกระชับหน่อยเถอะคุมทั้งเวลากินอาหารคุมทั้งเวลาวิ่งโอ้โห
ใช่แล้วก็ไปหาหมอฤทธิ์บ่อยมากผมอ่ะ ใช่ กระชับเลย
สปอนเซอร์หลักยังเป็นทางเหรอ
ใช่ คือคือคือของพี่สิงห์อ่ะอาจจะแบบวิ่งหรืออะไรอย่างงี้ผมไปหาหมอฤทธิ์กระชับเลย
อ่า
พี่ฤทธิ์ครับรอบหน้าขอส่วนลดด้วยนะ
ครับผม ใช่ คือคือตกตก
ถ้าอย่างนั้นเราไม่โฆษณาให้ไม่
ตกตกลงกันแล้วว่าหมอฤทธิ์ brand ambassador คริสสิงห์ครับ
อ่า
จะทำกับแกยาวๆครับผม
อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ โดยคอนเสิร์ตของคริสสิงจะมีสิ่งหนึ่งก็คือน้ำตาคอนเสิร์ตนี้จะมีไหมอะ
โอ้โห
น้ำตาเหรอ
ผมว่าแน่นอยู่นะ
แล้วแต่คนน่ะบางทีก็อาจจะไม่ไม่ได้อินขนาดนั้นแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า part ที่เราทำขึ้นมามันก็ค่อนข้างซึ้งเหมือนกัน
ใช่แล้วแล้วผมว่าน้ำน้ำตาครั้งนี้มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำตาที่ออกมาจากหางตา
มันไม่ได้เศร้าหรอก
อ่า
มันจะไม่ได้เศร้า มันจะเป็นน้ำตาที่ออกจากหัวตา อ่า
ใครร้องก่อน แฟนคลับก่อนหรือ
เอาจริงเอาจริงผมอะ
เฮ้ย พวกผมอะไม่ร้องหรอก
อุ้ยอย่าเพิ่ง
รอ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 
เฮ้ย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 
รอ
ปัทยาเธอไม่ต้องออกตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอโอเค
เฮ้ย คือตอนตอนคอนเสิร์ต Kiss Element นะครับ คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ร้องไห้นะเพราะรู้สึกว่ามันอิ่มเอม แต่ว่าครั้งเนี้ยพูดจริงๆว่าเราทุ่มกันสุดแรงจริงๆครับ
อืม
เห็นถึงความตั้งใจของทุกๆคนทั้งของพี่สิงห์เองของเราเอง แล้วก็ที่มันซาบซึ้งไปกว่านั้นคือเราได้รับการช่วยเหลือจากหลายทิศทางมากจริงๆ อันเนี้ยแหละอาจจะเรียกน้ำตาผมได้
อ่าร้องตรงนี้เลยไหมล่ะ
ไม่แน่เหมือนกันใช่ใช่ใช่ อย่าเพิ่งสิ
ไม่อย่าอย่ารีบรีบเดี๋ยวไม่มีเสียงขึ้นนะ
เออ
อ่า อ่ะ
แต่เหมือนวันนี้แบบคิดแบบดูแบบเราในการคุมนำเสนอที่แบบสิงมากๆแบบตาม present มากๆเลย
จริงๆผมว่าทุกๆคนน่ะรู้คำตอบอยู่แล้วว่าการกลับมาเจอกันครั้งนี้คือพี่เขาแผ่วพราวขึ้นจริงมาก มันทำให้เรารู้สึกสนุกมากเวลาทำงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าปกติเวลาอยู่กันเองอ่ะก็จะโบ๊ะบะกันแบบที่ไม่มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับเคยทะเลาะกันด้วยนะผมเคยว่าทำไมไม่เป็นอย่างนี้ให้คนอื่นเขาเห็นบ้างวะพี่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ กินน้ำก่อน
เออ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไม่ไม่คือเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าเขาแพรวพราวขึ้นก็ปกติคุณอยู่กับเขาเขาก็
ใช่ เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าเขาอาจจะแบบเกรงใจแฟนคลับหรือว่าใครเขาเลยไม่กล้าทั้งหมดแต่ก็เคยบอกเขา
ผมจะไม่ค่อยเล่นหน้ากล้องครับ
อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ละเล่นหน้ากล้องละ
ไม่
ได้
ก็ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่แต่ยังไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า ไปตัดสินกันบนคอนเสิร์ตได้เลย
อ่าไว้ดูกันว่าใครจะแพรวพราวกว่ากัน
<laughs>
โอ้ยผม
อุ้ย พอๆกันแหละเดี๋ยวนี้จริงๆเดี๋ยวนี้เขานะ
อะไรอะแล้วผมผิดตรงไหน
ไปดูว่าใครจะร้องก่อนกันดีกว่า
เออ
โอ้ถ้าเรื่องร้องผมว่ายังไงก็น่าจะฝั่งนี้แหละใช่
ต้องสืบนะ
น่าจะฝั่งนี้
คือแค่ถามว่าระหว่างพีรวัตรกับแฟนคลับใครจะร้องก่อนดีกว่า
อ่าอาจจะอันเนี้ยยังพอยังพอได้ลุ้น
อ่า อ่าอ่าพอเออ
อันนี้ยังพอลุ้นอยู่
แต่ถ้าเกิดผมกับพี่สิงห์ตอบผมเหอะ มันอาจจะง่ายกว่า
อ่ะเราไม่มี choice เลยเหรอ
ไม่ไม่น่าจะมีนะ
ไม่แน่นะวันนี้พี่สิงห์อาจจะนำก่อนด้วยด้วยมวลความคิดถึงอะไร
เขาจะร้องก่อนถ้าผมหยิกหลังเขาไว้อะร้องเดี๋ยวนี้
ก็
<laughs> ก็ไม่ร้องอยู่ดี
อันนี้น่าจะเป็นกรีดมากกว่า
อ่าโอเคให้ฝากค่ะให้ฝากให้ฝากคอนเสิร์ตนิดนึงค่ะ
ครับผม
ก็ขอฝากคอนเสิร์ต Peraya Party Begin Again ของพวกเราด้วยนะครับ ก็ เราสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะ กล้าพูดเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกที่เราลงไปดูใน detail งาน
ทั้งหมดเลย
อย่างละเอียดมากขนาดนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ
ครับ
แล้วเราก็ทุ่มเทให้กับมันมากๆเหมือนกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมา เก็บความประทับใจไปด้วยกัน
ใช่ครับ
ใครที่ไม่ได้มาดูที่งานวันนี้ก็ยังสามารถซื้อบัตร live stream ได้อยู่นะครับ ทาง Thai Ticket Major นะครับผม
ครับ คืออืม
รู้สึกว่าจะ ซื้อได้จนถึงสี่โมงนี้ป่ะ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองถามพี่ๆดู
บัตร live streaming ก็คือความจริงซื้อได้เรื่อยๆเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่เพราะดูย้อนหลังได้ครับ
ก็จริงๆต้องต้องต้องบอกว่าที่ผ่านมา Peraya ของเราแล้วก็ทั้งคริสทั้งพี่สิงห์ทั้งแฟนคลับของพี่สิงห์แล้วก็แฟนคลับของคริสด้วยครับเราเดินทางไปผจญภัยกันมาหลากหลายที่มากๆเลยครับแล้วก็วันนี้จริงๆมันเป็นเหมือนการกลับมาเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ เป็น new journey ของพวกเราจริงๆอะไรเงี้ยครับก็คาดหวังว่าโชว์เนี้ยจะเป็นโชว์เปิดที่เราจะได้เดินออกไปผจญภัยในอีกหลากหลายที่มากมายเลยเพราะฉะนั้นก็อยากให้อยู่ด้วยกันในวันนี้ครับผมสำคัญสำหรับคริสสิงห์มากๆเลยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไมค์แป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อย insert